หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านแว่นตาที่เขารับประกันครอบคลุมที่สุดแบบ B-Wax Warranty ใส่ไม่สบายตา เปลี่ยนเลนจนกว่าใส่สบายได้ภายใน 1 ปี แบงค์แนะนำร้านแว่นตาร้านนี้เลย ร้านมองเด้สาขาบางเสร่พอเข้ามาแล้วก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับแว่นตาที่เยอะมากๆ และที่มาวันนี้เนี่ยนะครับแบงค์รู้สึกว่าสายตาของแบงค์พร่าๆมองอะไรไม่ค่อยชัด เลยมาลองวัดสายตากับพี่ๆที่ร้านเขาดู จะบอกว่าที่นี่เขามีบริการวัดสายตา ล้างแว่น ปรับตัดแว่นฟรี มีบริการวิดีโอคอลจากคุณหมอสายตาให้ด้วยนะจ๊ะ ซึ่งหลังจากที่แบงค์เนี่ยวัดเสร็จแล้ว ทุกคนปรากฏว่าสายตาเอียงนิดนึงจ้า เสร็จแล้วไม่รอช้าก็มาเลือกกรอบเลือกเลนส์สวยๆรอเลย ทุกคนแว่นตาที่นี่สวยเยอะมาก จนสุดท้ายใช้เวลาในการเลือกนานพอสมควรครับ และก็ได้น้องแว่นอันนี้มา หลังจากนั้นนะครับพี่ๆเขาก็ให้คำแนะนำแล้วก็มีการนัดวันรับแว่นครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าได้แว่นตามาแล้วเนี่ยจะมาใส่อวดให้ดูนะจ๊ะ และใครที่กำลังมองหาร้านแว่นตาที่ถูกคุณภาพดี และที่สำคัญเลยมีการรับประกันแบบ B-Wax Warranty เนี่ย แบงค์แนะนำที่ร้านแว่นตามองเด้ทุกสาขาใกล้บ้านเลยครับ